นะ ส่วนทีมชาติไทยนะครับ พรุ่งนี้สำคัญสำหรับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีกับรายการชิงแชมป์เอเชีย พรุ่งนี้จะเจอกับอิรักเป็นนัดแรกนะครับของรอบแบ่งกลุ่ม เตะตอน 4 ทุ่มครึ่ง
นะคะก็สำหรับไทยของเราเนี่ยก็เลยมีการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องเลย เน้นเทคนิคการยืนตำแหน่งต่างๆ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันนะคะ โดยทางโสภณวิชญ์ รักญาติผู้รักษาประตูของทางทีมชาติไทยเนี่ยแล้วก็เป็นกัปตันทีมด้วย ก็ได้ขอบคุณหัวหน้าโค้ชหล่านะคะกับโค้ชอิสระศรีทโรค่ะ ที่มอบตำแหน่งกัปตันทีมให้ จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ สภาพความพร้อมตอนนี้เนี่ยทุกคนถือว่าพร้อมมาก โดยเฉพาะร่างกายนะคะ เกมแรกที่จะต้องเจอกับอิรักเนี่ยตั้งเป้าว่าต้องชนะให้ได้ด้วย
ครับ ใช่ ทุกคนก็พยายามเต็มที่อยู่แล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็ลุ้นเชียร์กัน
ค่ะ
4 ทุ่มครึ่งนะครับ เจอกับอิรัก รายการนี้หา 3 ทีมครึ่งเป็นตัวแทนของเอเชีย เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกที่ฝรั่งเศส ซึ่งโอลิมปิกจะเริ่มขึ้นในช่วงกลางปีนะครับ
ค่ะ
ก็ลุ้นกันไปของเรา